อันนะครับ สมการเส้นตรงที่เราจะใช้กันตอนนี้เนี่ยอยู่ในรูปนะครับ y เท่ากับ mx บวก b x กับ y เป็นตัวแปร x กับ y เป็นตัวแปร ส่วน m นะครับคือ slope หรือความชัน b บอกระยะตัดแกน y นะครับ ความชันคืออะไร ความชันคือค่าที่บอกว่าเส้นตรงของเราเนี่ยเอียงมากเอียงน้อยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราขับรถไปขึ้นภูเขา ภูเขาลูกแรกแบบนี้ ภูเขาลูกที่สองขึ้นแบบนี้นึกภาพออกไหม อันไหนปีนขึ้นไปง่ายกว่ากัน ลูกแรกกับลูกที่สอง ลูกแรก เหตุผลเพราะว่ามันชันน้อยกว่า โอเคไหม นี่คือความชันบอกว่า เออเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยมันเอียงมากหรือเอียงน้อยนะครับหนึ่งนะครับสองความชันนะครับ มันจะมีลักษณะอยู่แค่สี่แบบ ถ้าเส้นตรงของเราเอียงขวาอย่างเงี้ย เครื่องหมายของความชันจะเป็นบวก ถ้าเส้นตรงเอียงแบบนี้ผมเรียกว่าเอียงซ้ายนะครับ m เครื่องหมายมันจะติดลบ ถ้าเกิด m นะครับ เส้นตรงเรานอนราบกับพื้นเลยก็คือขนานกับแกน x เลย อันนี้คือ m จะมีค่าเป็นศูนย์แต่ถ้าเส้นตรงของเราตั้งฉากกับแกนแกนดิ่งเลย เป็นเป็นแกนดิ่งเลยตั้งฉากกับแนวราบเลย อันนี้ m นะครับ มันจะหาค่าไม่ได้ สัญลักษณ์ก็จะใช้ infinity อันนี้คือหาค่าไม่ได้ โอเคไหมครับ เอาละ แล้ว slope หรือความชันมันเป็นค่าที่บอกนะครับ อัตราส่วน อัตราส่วนของระยะแนวตั้ง หารด้วยระยะตามแนวนอน เส้นตรงเส้นหนึ่งเนี่ย เราจะสร้างเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไปแปะไว้ สร้างตรงไหนก็ได้ เส้นตรงเส้นเดียวกันนะครับ ความชันจะมีค่าเท่ากันทุกจุด โอเคไหม เราก็จะสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากไปแปะไว้ ความสูงของสามเหลี่ยมนะครับ y บางครั้งเราก็จะเรียกว่าเดลต้า y ความสูงระยะของฐานสามเหลี่ยมนะครับ x เราก็จะเรียกมันว่าเดลต้า x เราจะได้ว่า m นะครับ m มีค่าเท่ากับเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x โอเคไหม ถ้าอัตราส่วนนี้มีค่ามากๆ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเส้นตรงเราก็จะชันมากเลยนึกออกปะอย่างเงี้ย เกิดเส้นตรงเราหน้าตาแบบนี้เลยใช่ไหม เวลาผมสร้างสามเหลี่ยมชับชับเห็นไหมครับ ระยะตามแนวดิ่งเป็นไงเดลต้า y เยอะแยะเลย ระยะตาม แนวราบก็จะสั้น ถ้าอย่างนี้คือเส้นตรงเราก็จะชันมาก โอเคไหม แต่ถ้ามีเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งอ่ะดูตัวนี้ก่อนนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ชับ ชับ อันนี้เรียกว่า เดลต้า y อันนี้เรียกว่าอะไรครับ เดลต้า x เห็นไหมเดลต้า y ส่วนเดลต้า x อันนี้มีค่านิดเดียวเองเพราะว่าสามเหลี่ยมเราสูงนิดเดียวแต่ว่าฐานมันกว้างๆใช่ไหมถ้าเดลต้า y ส่วนเดลต้า x มีค่าเป็นเลขมีค่าน้อยๆแสดงว่าเส้นตรงเราจะค่อนข้างราบความชันจะมีค่าน้อยโอเคปะนะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นอันนี้คือข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นที่เราจะต้องเอามาใช้ในการเขียนกราฟ ต่อมานะครับ ต่อมาตัว b boy คือระยะตัดแกน y เวลาถ้าเกิดเราสร้างกราฟขึ้นมาชับนะครับ สร้างกราฟขึ้นมาแบบนี้แล้วมีเส้นตรง โอเคปะเราอ่านค่าบนนี้เลย อ่านค่าบนนี้เลย อ๋อ ตัดแกน y ที่ y เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับลบสองโอเคไหม นี่คือ b boy เลย คือเลขตัวนี้เลย โอเคไหมครับ เป็นระยะตัดแกน y เลย เข้าใจไหมเอาแล้วนะครับ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่เราจะใช้ในการเขียนเส้นตรง ต่อมานะครับ ต่อมา เราจะมาเขียนกราฟของข้อที่หนึ่ง y เท่ากับสามส่วนสอง x ลบห้าเริ่มต้น เริ่มต้นให้เราลงจุดนี้ก่อนเลยอันดับแรก ระยะตัดแกน y เท่าไหร่ ลบ ลบห้าคุณลงจุดนี้เลย ลบห้าอ่าอีกอย่างหนึ่งนะ บางครั้งเนี่ย เวลาที่เราพลอตจุด เราจะพลอตอย่างนี้ใช่ไหม แต่เวลาที่เราลากเส้นฟืดไปอย่างเงี้ย บางครั้งถ้าเราใช้ปากกาใช้ไม้บรรทัดลากอ่ะ ใช้ดินสอลากเนี่ย เส้นมันจะทับจุดไป บางครั้งเราจะมองไม่เห็นจุดมันจะหายไปเลย มันจะมองยาก ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้กากบาทแทน อย่างนี้ เหตุผลเพราะว่าไม่ว่าเราจะลากเส้นยังไง มันจะเหลือ มันจะเหลือร่องรอยให้เราเห็นเสมอนะครับว่าจุดมันอยู่ตรงไหนที่เรา mark ไว้ โอเคไหมบางครั้งบางครั้ง mark จุดแต่ทำไมผมเขียนเป็นกากบาทเล็กๆเหตุผลเพราะตรงนี้ เวลาเราลากเส้นเส้นทับไป จะได้รู้ว่าจุดจริงๆอยู่ตรงไหน อ่ะหนึ่งนะครับ ลงระยะตัดแกน y เท่าไหร่นะ ลบห้าใช่ไหม ต่อมานะครับ ให้คุณไปดูตรง slope slope m slope m m คือเลขที่คุณอยู่หน้าตัวแปร x นะครับ มันจะเป็นอัตราส่วนของ y ต่อ x ใช่ไหม ให้คุณจำคำว่าเลื่อนทาง y แล้วเป๋ทาง x เลขตัวข้างบนนะครับ ให้จำว่าเลื่อนทาง y เลขตัวล่างให้จำว่าเป๋ทาง x นะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดตัดลบห้าเลื่อนทาง y ไปกี่เลข กี่หน่วย กี่ช่องสามช่องเห็นไหมครับ มันเป็นเลขสามเห็นไหม ให้คุณเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นไปเลยหนึ่งช่องสองช่องสามช่อง เพราะฉะนั้นมันจะเดินทางขึ้นมาทางนี้อ่ะเขียนเป็นเส้นปะก็ได้ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เลื่อนทาง y แล้วเป๋ทาง x เลขอะไร เป๋ทาง x เลขอะไรครับ เลขสองใช่ไหม คุณดู slope m ของโจทย์ข้อนี้บวกหรือลบ บวกหรือลบสามส่วนสองบวกหรือลบ เป็นบวกใช่ไหม ถ้าไม่มีเครื่องหมายมันเป็นบวก ถ้ามีลบเขาก็จะใส่ลบ แสดงว่ามันเป็นบวก ถ้ามันเป็นบวก คุณดู slope เส้นตรงเอียงไปทางไหน เรียกเอียงขวาใช่ไหมครับ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเราจะนะครับ เป๋ไปทางขวาสองช่อง เป๋ไปทางขวาสองช่อง คุณจะได้จุดตรงนี้ขึ้นมา คุณเห็นจุดสองจุดหรือยัง คุณลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุด แล้ววิธีลากเส้นนะครับ ให้คุณลากเต็มช่วง เต็มช่วงตารางที่โจทย์ให้มาอย่างนี้เลย นี่คือเส้นตรงที่ได้ นี่คือเส้นตรงที่ได้ของข้อนี้ เอาไหมนะสรุปอีกทีนึงนะ เริ่มต้นทำอะไรก่อนนะ เริ่มต้นทำอะไรก่อน ลงจุดอะไรก่อน อ่า ลงระยะตัดแกน y คุณเอาเลข ข้างหลังตัวเดียวโดดๆนั่นแหละพลอตลงบนแกน y เลย เลขอะไรพลอตลงจุดนั้นเลย แล้วไปดูที่ตัว m ให้จำว่าเลื่อนทาง y หารด้วยเป๋ทาง x จากจุดตัดนะครับ จากจุดตัดเลื่อนทาง y กี่หน่วยนะ กี่หน่วยนะ อ่าสามหน่วย เพราะฉะนั้นก็เลื่อนขึ้นไปสามหน่วย แล้วก็เป๋ทาง x สองหน่วย ประเด็นคือมันจะเป๋ซ้ายหรือเป๋ขวา เป๋ซ้ายหรือเป๋ขวาให้ดูที่เครื่องหมายใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราเลื่อนขึ้นไปแล้วเราเป๋ขวาจะได้จุดสองจุดนี้ทำให้เส้นตรงเอียงขวา โอเคไหม นี่คือเส้นตรง slope เป็นบวก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลื่อนขึ้นไปแล้วก็เป๋ไปทางซ้ายใช่ไหมเวลาเราสร้างเส้นตรงเชื่อมจุดสองจุด เส้นตรงเรา slope m จะเป็นเครื่องหมายลบโอเคไหมตอนนั้นจะเป๋ซ้ายเป๋ขวาให้ดูที่เครื่องเครื่องหมายของของ m โอเคป่ะอ่านไหมอ่านแล้วนะ นี่เราก็จะได้เส้นตรงขึ้นมาละทันนะครับอ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูข้อนี้อ่ะช่วยผมก่อนเลย y เท่ากับเศษหนึ่งสอง x ลบหนึ่งเริ่มต้น ลงจุดอะไรก่อน ลงจุดอะไรนะ บนแกน แกนอะไรนะอ่าบนแกน y นะครับ นี่คือระยะตัดแกน y ลบหนึ่งลงตัวนี้ก่อนเลย ชับชับโอเคป่ะ เสร็จแล้วเลื่อนทางอะไร slope m เลื่อนทาง เลื่อนทาง y เลื่อนทาง y ขึ้นไปกี่ช่อง ขึ้นไปหนึ่งช่อง โอเคไหม เลื่อนทาง y ก็คือเลื่อนขึ้นไปหนึ่งช่อง และเป๋ทาง x ไปสองช่อง ไปซ้ายไปขวา ไปซ้ายหรือไปขวาทำไมถึงขวาทำไมถึงซ้าย จะไปซ้ายไปขวาดูตรงไหน ดูที่เครื่องหมาย ถ้าไม่มีเครื่องหมายมันคือบวกใช่ไหม มันคือบวก ถ้าบวกมองภาพนะ จากจุดนี้ขึ้นไปหนึ่งช่อง แล้วเราก็ต้องเป๋ขวาสิครับใช่ไหม เส้นตรงเราจะได้เป็นบวกจะได้เอียงขวาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วเราเป๋ซ้ายเส้นตรงเราก็ติดลบสิถูกไหม นี่มันไม่มีเครื่องหมายลบมันเป็นบวก เพราะฉะนั้นต้องเป๋เป๋ขวา อ่ะใครไม่ทันบ้างนะครับเอาละนะตอนนี้นะครับเลื่อนทาง y จากจุดตัด y เท่ากับลบหนึ่งเลื่อนขึ้นกี่ช่องหนึ่งช่อง และเป๋ไปทางทางขวากี่ช่องสองช่อง โอเคก็จำเลขไว้ตอนนั้นเราก็เลื่อนขึ้นไปหนึ่งช่อง และเป๋ขวาสองช่อง จะได้จุดขึ้นมาหนึ่งจุดคือตรงนี้ โอเคไหมเอาละคุณดูนะ แต่แต่อันนี้คือผมขยายสเกลมันขึ้นมาใหญ่ได้แต่กราฟของเราช่องมันจะเล็กใช่ไหมมันจะมีปัญหานิดนึงว่าเฮ้ยช่องมันชิดกันมากเลยเอาไม้บรรทัดวางแบบกระดุกกระดิกนิดเดียวเป๋ปลายทางเป๋ไปเยอะเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหา ให้แก้ปัญหาด้วยตรงนี้ นี่มันคืออัตราส่วนของแนวสูงต่อแนวตั้ง ถ้ามันหนึ่งต่อสองมันเล็กไป คุณก็ขยายสเกลขึ้นสิเป็นเป็นสามต่อหกได้ไหมอ่าเพราะฉะนั้นคุณก็ใช้วิธีเลื่อนขึ้นสามแล้วเป๋ขวาหกเป็นไง มันจะลากเส้นได้ง่ายขึ้น มันจะ fix ตรงจุดปลายคือระยะห่างระหว่างจุดสองจุดมันจะมันจะห่างขึ้นมันจะวางบรรทัดได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ คุณอาจจะเปลี่ยนหนึ่งส่วนสองให้กลายเป็นสองส่วนสี่ สามส่วนหก สี่ส่วนแปดได้หมดเลย โอเคป่ะ ตรงไหนก็ได้ให้ระยะห่างมันพอที่จะวางบรรทัดง่ายๆ โอเค เพราะฉะนั้นอาจจะใช้วิธีเลื่อนทาง y เนาะ ผมเปลี่ยนเป็นสามส่วนหกก็ได้นะ เลื่อนทาง y ก็คือขึ้นไปสามช่องใช่ไหมหนึ่งสองสามสามช่อง และเป๋ทาง x ไปหกช่องเห็นไหมครับ ช่องห่างมันก็จะเยอะขึ้น เราก็วางบรรทัดทาบสองจุดนี้ แล้วเป็นไง ลากเส้นเชื่อมให้มัน เต็มช่องตารางที่โจทย์ให้มา โอเคไหมเยี่ยวไปหน่อย โอเคไหมครับ ประมาณนี้ ใครไม่ทันบ้าง ทันไม่ทันตั้งต้นทันไหมครับ
ทันอยู่ครับ
อ่ะ ข้อที่สี่ ถ้าจะพลอตกราฟนี้ เริ่มต้นยังไงก่อน เริ่มต้นยังไงก่อน อันนี้ อันนี้อยู่ในฟอร์มมาตรฐาน y เท่ากับ mx บวก b m คือ slope b คือ y intercept ระยะตัดแกน y นะครับ เพราะฉะนั้นให้ลง ห้า บนแกน y ก่อน ตั้งต้นดูด้วยนะครับ ลงจุดห้าก่อนเลยนะ ชับ ชับ จากนั้นให้คุณดูที่ slope m m ก็คือเลขที่คุณอยู่หน้าตัว x ให้จำว่าเลื่อนทางอะไร เลื่อนทาง y แล้วก็เป๋ทาง x ในที่นี้เราต้องเลื่อนทาง y ขึ้นกี่ช่อง สามช่อง เราก็นับขึ้นไป หนึ่ง สอง อ้าว ล้นสละ ไม่มี โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลื่อนขึ้นแล้วเป๋ไปทางขวาใช่ไหม เพราะ slope มันเป็นบวกถูกปะมันล้นช่อง เราก็แก้ปัญหาด้วยการเลื่อนลงและเป๋ซ้ายแทน อ่ะ ดูง่ายๆนะสมมติว่าสมมุติว่าถ้าช่องมันพอนะ เราจะเลื่อนขึ้นสามช่องคือประมาณตรงนี้ แล้วเป๋ขวาไปสี่ช่อง มันจะได้จุดประมาณจุดนี้ขึ้นมาใช่ไหม ถ้ามันล้นอย่างเงี้ย ก็ให้ใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการเลื่อนลงเป๋ซ้ายก่อน เราก็เลื่อนลงสามช่องแล้วเป๋ซ้ายไปสี่ช่อง มันจะได้จุดนี้ขึ้นมาแทน แต่ว่าไม่ว่าเราจะ ใช้จุดไหนนะครับ มันจะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันเสมอ เพราะมันเป็น slope ของเส้นตรงเดียวกันนี้ต้องเท่ากันทุกจุดโอเคปะ ดังนั้นนะครับ ใช้คู่ที่มันสามารถ ลากบน แกนบนสเกลที่โจทย์ให้มาจะดีที่สุดโอเคไหม ถ้าเป็นไปได้เรายังไม่ควรต่อแกนขึ้นเอง นะครับ นอกจากว่าแบบหมดหนทางจริงๆแล้วอันนั้นเราเป็นทางสุดท้ายที่จะทำ โอเคนะ ถ้ามีถ้ามีตารางให้เป๋ลงเลื่อนลงเป๋ซ้ายให้ใช้วิธีนี้ก่อนนะครับ โอเคนะพอได้สองจุดปั๊บคุณก็เอาไม้บรรทัดวาง แล้วก็ลากเส้นเชื่อมจุดซะ คุณก็จะได้เส้นตรงเส้นนี้ออกมา อ่ะ ถ้าเราจะเขียนนะครับเส้นตรง y เท่ากับ สามส่วนสอง x บวกสอง เริ่มต้นลงจุดอะไรครับ ระยะแต่แกน y ก็คือสองบนแกน y เลยนะ อ่ะได้จุดมาหนึ่งจุดแล้วนะ ชาร์ปตรงนี้ โอเคป่ะ จากนั้นนะครับไปดูที่ slope สามส่วนสอง ข้างบนให้มองว่าเลื่อนทาง y เพราะฉะนั้นจากจุดตัดนะครับเลื่อนขึ้นกี่ช่อง สามช่อง แล้วเป๋ทาง x เลี้ยวขวาเนาะเพราะ m เป็นบวกเลี้ยวขวาไปสองช่อง มันจะได้ อีกจุด ผ่านของเส้นตรงคือจุดนี้พอได้สองจุดปั๊บ ลากเส้นเชื่อมสองจุดนี้ซะ ให้มันเต็มช่องตารางที่ให้มาเลย ช้า แบบนี้ โอเคไหมครับ อ่ะผ่านไหม วิธีการเขียนกราฟ ผ่านไหมครับ ถ้าเส้นตรงเราอยู่ในรูปของ x เท่ากับห้า อ้าว วิธีการคือ ค่า x จะเป็นห้าตลอดโดยไม่ขึ้นอยู่กับ y เลยไม่ว่า y จะเป็นเท่าไหร่ x จะมีค่าเท่ากับห้าเสมอ เราก็ทำอย่างนี้เลย ไม่สนค่า y โอเคปะนี่ นี่คือเส้นตรง x เท่ากับห้า โอเคปะ อ่ะเดี๋ยวผม จะจะพาพวกเราเขียนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะครับ y เท่ากับ ลบสาม โอเคไหม เอ๊ะถ้าเป็นเส้นตรง y เท่ากับลบสามมีตัวแปร x ไหม ไม่มีตัวแปร x หมายความว่ามันไม่ขึ้นอยู่กับตัวแปร x เลย ไม่ว่า x จะเป็นเท่าไหร่ y จะเป็นลบสามเสมอ แล้วก็ สามารถลากเส้นนี้ได้เลย y เท่ากับลบสาม โอเคไหมครับ นี่ไง เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เราจำว่านะครับ ไม่มีตัวแปรไหนขนานแกนนั้นเห็นไหมครับ x เท่ากับห้าไม่มีตัวแปรอะไร ไม่มีตัวแปร y แสดงว่ามันจะขนานแกน y และอยู่ห่างแกน y ห้าหน่วย โอเคไหม ถ้าบวกอยู่ห่างไปทางขวา ถ้าลบก็จะอยู่ห่างไปทางซ้าย โอเคไหม ดูเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง y เท่ากับลบสามไม่มีตัวแปรอะไร ไม่มีตัวแปร x เพราะฉะนั้นมันจะขนานแกน x และอยู่ห่างจาก x กี่หน่วย ลบสามหน่วย อ่ะสามหน่วย แต่ว่าเครื่องหมายลบบอกว่ามันอยู่ใต้แกนลงไปข้างล่าง โอเคไหมเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นฟอร์มมาตรฐานนะครับ ตอนนี้เราดูไปสามฟอร์มนะ อันที่หนึ่งนะครับ x เท่ากับ a อันที่สองนะครับ y เท่ากับ b อันที่สามนะครับ y เท่ากับ mx บวก b x เท่ากับ a ไม่มีตัวแปร y ขนานแกน y และอยู่ห่างจาก y a หน่วย y เท่ากับ b ไม่มีตัวแปร x มันจะขนานแกน x และอยู่ห่างจาก x b หน่วยนะครับ ฟอร์มที่สาม y เท่ากับ mx บวก b b คือระยะตัดแกน y ส่วน m คือ slope โอเคไหมครับ ตอนนี้นะครับจำเนาะสามฟอร์มฐานของเส้นตรงผ่านไหมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะดูเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ มันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะครับ เส้นตรงขนานกันเงื่อนไขคือความชันจะเท่ากันนะครับ เงื่อนไขคือความชันจะเท่ากัน อันที่สองนะครับ เส้นตรงนะครับ ตั้งฉากกัน ความชันคูณกันมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง โอเคไหม ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเงื่อนไขนะครับ แอล หนึ่ง ขนาน แอล สอง เราจะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอ็ม สอง แต่ถ้าเกิดว่าเส้นตรงนะครับ แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับอะไร แอล สอง เราจะได้ว่าเอา slope เอ็ม หนึ่ง คูณกับ slope เอ็ม สอง มีค่าเท่ากับ ลบหนึ่ง โอเคไหม ทันไม่ทัน ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงข้อสองนิดนึงนะ สมมุติว่า แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง สมการคือ y เท่ากับ สอง ส่วน สาม x บวก ห้า อันนี้คือ y หนึ่ง นะ อ่ะ เส้นตรง แอล หนึ่ง y เท่ากับ สองส่วนสาม x บวก ห้า ผมถามว่าเส้นตรงที่ตั้งฉากกับ แอล หนึ่ง จะมีความชันเท่าไหร่ นะครับ ง่ายที่สุดนะครับ ให้คุณมองตรงนี้เลย ให้คุณจำคำว่ากลับเศษเป็นส่วนติดลบนะครับ เพราะฉะนั้น m ตั้งฉาก สองส่วนสามจะกลายเป็นเท่าไหร่ จะกลายเป็น สามส่วนสอง บวกกลายเป็นลบแค่นี้แหละ เข้าใจยัง ทันไหมครับ ถ้า แอล หนึ่ง ความชัน สองส่วนสาม ใช่ไหมครับ เส้นตรงที่ตั้งฉากกับ แอล หนึ่ง จะมีความชันเท่ากับ เออ ลบสามส่วนสอง ให้คุณจำคำว่ากลับเศษเป็นส่วนแล้วติดลบสาม แค่นั้นแหละ คุณจะได้เส้นตรง ที่ความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากพอดีเลย เอาละ อีกนิดนึงนะครับ สาม สาม คุณจะเจอคำว่า เออ จุดตัดแกน y จะเจอคำว่าจุดตัดแกน x ทำยังไง ถ้าเจอคำว่าจุดตัดแกน y ถ้าเจอคำว่าจุดตัดแกน y ให้คุณแทน x เท่ากับศูนย์โอเคไหม ถ้าคุณเจอคำว่าจุดตัดแกนอะไร จุดตัดแกน x ให้คุณแทนอะไร อ่า แทน y เป็นศูนย์โอเคไหม ทันไม่ทัน แค่นี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับ คุณลากเส้นตรงได้แล้วนะ สร้างเส้นตรงเป็นใช่ไหมครับ y เท่ากับ x บวก b ตรง y ก่อนระยะติดกัน y แล้วก็เลื่อนไปทาง y ไปทาง x จะได้จุดขึ้นมาอีกจุดหนึ่งลากเชื่อมสองจุดคุณจะได้เส้นตรงออกมาโอเคปะ นั้นนะครับ มันจะมีเส้นตรงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกสองอันก็คือ x เท่ากับ a กับ y เท่ากับ b สองแบบนี้ให้คุณจำว่าไม่มีตัวแปรไหนขนานแกนนั้น x เท่ากับ a ไม่มี y ขนานแกน y อยู่ห่างจาก y a หน่วย อันที่สอง y เท่ากับ b ไม่มี x มันจะขนานแกน x และอยู่ห่างจาก x b หน่วย โอเคป่ะ จากนั้นเพิ่มเติมก็คือ เจอคำว่าเส้นตรงขนานกันเงื่อนไขคือความชันเท่ากัน ถ้าคุณเจอเงื่อนไขคำว่าเส้นตรงตั้งฉากหมายความว่าความชันคูณกันมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดมีเอ่อ เส้นตรงมาหนึ่งเส้นต้องการหาความชันของเส้นตั้งฉากทำยังไง ให้จำคำว่ากลับเศษเป็นส่วนแล้วติดลบ โอเคไหมจะได้ความชันของเส้นตั้งฉากขึ้นมาทันทีเลย โอเคไหม แล้วถ้าเจอคำว่าจุดตัดแกน y ให้คุณแทน x เป็น ศูนย์ซะถ้าเจอคำว่าจุดตัดแกน x ให้แทน y ด้วย เออแค่นี้แหละ เอาละ